ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่จังหวัดหนองคายค่ะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถบรรทุกน้ำนะคะแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคประมาณ 12,000 ลิตรค่ะ พันเอกณัฐฐาภูมินิกรค่ะผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 ค่ะหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรจำนวน 1 คันค่ะบรรทุกน้ำอุปโภคไปแจกจ่ายให้กับประชาชนบ้านหม้อเหนือตำบลบ้านหม้อค่ะอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคจำนวน 2 เที่ยวปริมาณน้ำประมาณ 12,000 ลิตรค่ะ
ซึ่งจากสถานการณ์อากาศร้อนค่ะติดต่อกันมาหลายวันเนี่ยประกอบกับสภาวะภัยแล้งก็ได้ส่งผลกระทบให้ประชาชนเริ่มประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจึงได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมกับรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรจำนวน 1 คันเพื่อแจกจ่ายน้ำช่วยเหลือประชาชนตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ในพื้นที่ที่ บริการให้กับผู้ประสบความเดือดร้อนนะคะจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคหมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคก็สามารถติดต่อได้ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านศูนย์กลางตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายหรือที่หมายเลขโทรศัพท์นี้นะคะ 042-414-902 ค่ะ มาต่อกัน